หยอดยานี่พอหยอดลงไปแล้ว มันยานั้นรสของยามันจะมีขมขม มันลงหยอดนี่แต่มันลงคอนะ มันจะมีลักษณะขมขมนิดๆแล้วจากนั้นมามันก็เป็นเหมือนจะเป็นหวัดละทีนี้ละ มันเป็นอย่างนั้นแต่เราตอนนั้นเราฉันยาทั้งสองอย่างเลยทางศรีราชก็ฉันยาตรงนั้นก็หยอดที่ไม่ทราบเป็นอะไร ในทางศรีราชเกี่ยวกับเรื่องน้ำมูกมันไหลมันก็จะเป็นไข้ขึ้นมามียา ชนิดใดบ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างนี้ที่มันบอกไม่มี เราก็ไปเล่าให้ทางคลินิกฟังคลินิกก็นิ่งๆเปลี่ยนไป ก็คงจะอย่างนั้นพอจากนั้นมา มันจะเป็นขึ้นมาเรื่อยๆจนบางทีเอายานัดมานัด นะ นัดมันหายไป ต่อมา พออยู่จากนั้นไปไม่นานนะเราคอยสังเกตอย่างนี้เพราะเราทำด้วยข้อสังเกตเท่านั้นไม่ได้ทำด้วยความอยากนะ ก็นัดยาเข้าไปแล้วก็หายเงียบไปเงียบไปก็ ปล่อยอย่างนั้นสังเกตดู มันหลังๆมันมีลักษณะที่ว่าเวลาจะเป็นขึ้นมาแล้วมันคลั่นเนื้อคลั่นตัวแล้วเหมือนจะเป็นไข้ในขณะนั้นเลยนะปุบปับปุบปับ น้ำมูกอะไรนี่ไหลออกมาเลยจามไม่อยู่ไม่ถอย ยังไม่เคยเป็นเลย นี่ก็ มีลักษณะแต่อิทธินี่ แต่เราคอยสังเกต มันไม่มีนัดยา ถ้าเอายามานัดแสดงว่าจะแก้ด้วยยานั้น มันก็ไม่แล้วทำไมมันก็ต้องยำให้นัดอยู่เรื่อยๆนี่ เราสังเกตเอาเหตุผลมันเป็นได้เราสังเกตดู มันจางๆ มันจะเป็น สังเกต พูดถึงเรื่องอะไรที่สถานที่ที่ว่า เราจำไม่ได้ว่าวัดหลวงปู่จันทร์ท่านเป็นชื่อวัดอะไรนะ แต่มันเหมาะ เขาได้ทราบมานานแล้วว่า สถานที่นี้เหมาะมานานโน้นเรายังทราบตั้งแต่ก่อนหลวงปู่จันทร์ท่านจะสร้างวัดนะ แต่ไม่ทราบว่าเป็นจุดไหนแน่ที่ต่อมาก็มาทราบว่าอยู่ในจุดนั้น คืออันนี้มัน พระกรรมฐานเราไปเที่ยวกรรมฐานแต่ก่อน มันเป็นเรื่องขบขัน ในที่เราจะเสาะหาเรื่องที่จะได้นั่นแหละว่าอยู่ในย่านนั้นนะเราไปดูวัดนั้น ก็เป็นมาเป็นรากของจริงๆคือพระกรรมฐานท่านไปเที่ยวในแถวนั้นล่ะแต่ก่อนไม่มีนะ พวกบ้านคนก็มีไม่กี่หลังคาเรือนเขาเพิ่งไปสร้างใหม่ เต็มไปด้วยดงด้วยป่าทั้งนั้นสัตว์โอ้โหพงพวกเสือพวกช้างกระทิงวัวแดงเต็มไปหมดเลยในแถวนั้น เดี๋ยวนี้มันซากป่ามันเห็นชัดๆอยู่ เพราะเขาเพิ่งถากถางมาเร็วๆนี้ ความจริงมันมีก่อนอย่างนี้แล้วส่วนตอไม้มันเต็มไปหมดมองเห็นได้ชัดว่านี่คือซากของป่าเขาเพิ่งเริ่มทำลาย นี่แต่ก่อนพระกรรมฐานนั้นไปเที่ยวแถวเนี้ย แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ไปนะเพื่อนฝูงต่างหากไป พอไปเที่ยวแถวนั้นก็ไปอยู่บริเวณนั้นแหละหินดานมีอะไรๆนี่ ก็ช้างมันก็คงจะมาแถวนั้นแถวนกเป็ดน้ำมากๆนะ ช้างพอค่ำมานี่ช้างมันลงมาเล่นน้ำที่เป็นโขงๆไม่ใช่น้อยๆนะ ช้างก็จนรำคาญ นี่มันภาวนาได้ยังไงช้างลงมาลงเล่นน้ำแล้วจนสว่างมันถึงจะหนีว่างั้น นี่ก็เลยเตรียมตอนเช้ามาก็ประกาศกันแล้วบอกว่าใครบอกญาติโยมด้วยว่าให้หาปี๊บร้างมาเอาปี๊บแตกกระจายไปล่ะเอาปี๊บแตกมามันก็ความหมายจะดันนาช้างเลยไล่จับ นี่พอช้างมาเล่นน้ำแล้วก็ให้เคาะปี๊บบอกกัน องค์ไหนก็ได้ปี๊บมาปี๊บล้างปี๊บแตกปี๊บแตกนะเอาไว้ตรงไหนองค์ไหนอยู่ตรงไหนก็เอาปี๊บแตกปี๊บล้างไปไว้ที่นั่น ทีนี้พอช้างลงมาเล่นน้ำคมคามมันมากต่อมากนี่ช้างไม่ใช่น้อยนะ นี่ปี๊บก็ดังขึ้นอ่ะพอปี๊บดังขึ้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะช้างมันตื่นมันก็วิ่งมาที่นี่ก็เป๊ะเป๊ะวิ่ง ไอ้ทางโน้นก็เป๊ะเป๊ะวิ่งมาที่นี่สุดท้ายมันโดนกุฏิพระ เนี่ยที่มันโกงขัน ก็กุฏิพระอยู่หินดานเนี่ยมันวิ่งผ่านมาแล้วก็ไม่ทราบจะไปทางไหนทางไหนก็มีแต่เป๊ะเป๊ะใช่ไหมล่ะ วิ่งเราวิ่งหลบนี้หลบไปลงมาไปชนกุฏิพระหงายพระก็ร้องโก้ปี๊บใหญ่ ปี๊บใหญ่ดังช้างก็ร้อง เลยปี๊บใหญ่ปี๊บใหญ่คือพระร้องช้างก็ร้อง นั่นแหละเรื่องมันเนี่ยที่ได้จะจับเอาไว้ดีนะแถวนั้นแหละ มันเป็นจริงๆไปดูอ๋อมันมีจริงนี่เหรอเราไปเที่ยวดู พอวันนั้นพอไปถึง ลงรถ พระไม่มองเห็นเราเลยเนี่ย เพราะเรามันเคยอย่างเรื่องอย่างนี้ไปที่ไหนจะปั๊บไปเลย นี่ไปวัดในที่ต่างๆที่ยังเราไม่เคยเห็นแบบที่เราไปเนี่ย เราลงรถแล้วเราจะไปคนเดียวอะซอกแซกซิกแซกไปมั้ง วันนั้นพอลงรถปั๊บไปเลยเข้า มันมีที่ทำเลที่ให้ดูดดื่มจิตใจนะ ให้ชวนให้อย่าไปพอไปนี่มันมีทางเนี่ยมีแง่ไปอันนี้ก็น่าดูมันจะไปอะไรล่ะวะแล้วไปนี่ก็แตกเนี่ยไอ้นี่ก็น่าดูเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ไปอันนี้ก็มันแตกไปเรื่อยมันแขนงของทางนะ แล้วไปเรื่อยก็เจอเรื่อยไปเรื่อยเจอเรื่อยวันนั้นไปจนกระทั่งสุดวัดทางด้านโน้นมันวัดกว้างแสนกว้างนะ เขา เป็นพันพันวัด สงวนไว้เฉพาะเท่านั้นนอกนั้นหมดเลยนะ คือเป็นสวนเป็นไร่ไปหมดเลย ตรงนี้เป็นบริเวณวัดอยู่ทางด้านเป็นป่าจริงๆนั่นแหละมันสร้าง เราก็ไป จนกระทั่งสุด แล้วกลับ วกกลับมาไปที่ตรงไหนที่มันน่าดูน่าชมก็คือมันมีหินอะไรเขาเรียกหินดานหินดานหินดาน ไอ้จุดที่เราไปนี่มันไม่ได้กว้างเหมือนอย่างอะไร ที่อะไรภู วัวอันนั้นมันเวิ้งว้างไปหมดเลยนะกว้างแต่อันนี้มันพอเหมาะพอเหมาะคือว่ามันเป็นที่หินดานบริเวณพอดีพอดีต่อพระองค์หนึ่งอยู่ เนาะ มันก็ป่าไม้ เป็นอย่างนั้นตลอดไปแล้วก็เที่ยว ไปดูไปหมดเลยจนกระทั่งไปสุดทางด้าน เนี่ย ทางด้านที่เหนือ ก็กลับมา ถึงได้มา ก็เห็นกุฏิตามแถวนั้นก็มี คือหินดานต่างๆยังไม่ได้เห็นมีกุฏินะ แต่มันเป็นทำเลพระไปมาไปกลับมาจึงมาเห็นกุฏิแล้วก็มาเห็นพระ แล้วก็ถามท่าน ทางที่จะไปลงพระศาลาลงไปโน่นที่ไปทางไหนทางไหนพระก็บอก หลังจากนั้นเราก็ไปเรื่อยเรื่อยซอกแซกซิกแซกไปทั้งหมด เราจึงชอบมากนะ ที่นี่ชอบมาก ไปอยู่ทั้งวันก็ไม่มีเสียงอะไรเลยเนี่ย จะเห็นอะไรก็ไม่เห็นเห็นแต่ป่าแต่อะไร นี่แห่งหนึ่งเป็นที่เหมาะที่สุด ถ้าเราจะได้อาศัยอยู่นี่เป็นที่บำเพ็ญ แล้วยิ่งไปเห็นทางกรมของพระแล้วเราซึ้งมากนะ ทางมันเป็นหินดานหินดานยาวๆไปนู่น เช่นอย่างมีกุฏิอยู่ทางโน้นนะถ้ามาเดินโยกรมอยู่ตรงนี้อย่างนี้นะ คือหินดานเนี่ยเราเดินโยกรมไปตรงไหนมันจะเป็นรอยเป็นทางนะเป็นขาวๆเลยเห็นบอกชัดเจนในกรงแนว เดินกลับไปกลับมา อะไรรองเท้าหรืออะไรมันก็เหยียบ ในถูกันกับหินมันก็เกลี้ยงเกลาที่มันก็เป็นทางยาว เราไปดู ที่นี่ ทางโกงของพระไม่อด ไปที่ไหนมีทางโกงพระลอยเดินจงกรมเดินกลับไปกลับ ไปด่านไหนหินด่านไหนมีทั้งนั้นแล้วรู้สึกว่าเราซึ้งมากนะซึ้งในหัวใจ ทำตรงไหนที่เป็นที่ นี่อันหนึ่งที่จะพูดมาพูดให้หมอท่านฟัง มันชอบมาก นี่เวลามาทางด้านนั้นเข้ามาทางนี้เวลาออกทางนี้ วน สุดท้ายได้เห็นหมดบริเวณของวัดนี้นะมันกว้างขนาดไหนเวลาเรามาทางนั้นเวลาออกนี่ สุดท้ายมันก็รอบหมดออกทางนี้ เป็นวัดที่เหมาะมาก นี่แห่ง ในแถวนั้นละ ที่พระจะอยู่ได้สบายใจ ดูว่าบิณฑบาตไปอยู่นะ บ้านอะไรเราลืมซะบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ก็เพราะว่าป่าใหญ่ ทำลายป่าไปแล้วมันเป็นสวนใหญ่เป็นนาใหญ่ นากว้างเข้าใจไหมล่ะ แถวนั้นมันเป็นดงใหญ่จริงๆ คนก็โยกย้าย ถิ่นฐานบ้านเรือนเข้าไปอยู่ที่นั่นคนเราไม่สร้างอยู่สร้างกินอยู่ได้ไงนั่น แล้วเราจะไปตำหนิใครมันตำหนิไม่ได้นะ การสร้างอยู่สร้างกินมันเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้อง มันต้องได้ทำ ป่าก็ต้องเป็นไปละถึงละไปดู โอ้ยป่าใหญ่จริงๆ จนสุดสายหูสายตาที่เรามอง มีตั้งแต่หัวตอหัวอะไรแล้วก็ อ้อยบ้างมันสำปะหลังบ้าง ที่มีมากๆตอจะมีเป็นย่านๆตอ อ้อยกับมันสำปะหลังนี่มากที่สุด เต็มไปหมด เนี่ยเป็นที่เหมาะสม แล้วเรายังได้พูดให้บรรดาลูกศิษย์ฟังเรายังได้ชมพระ สมกับท่านเป็นพระปฏิบัติ คือตามธรรมดาเรามันเป็นนิสัยอันนี้ชอบคนอยู่นะ ถ้าไปที่ไหนคนไม่รู้นะจะซอกแซกที่แซกที่สุดเลยเป็นเหมือนขโมยคนหนึ่งนั่นแหละนะถ้าเขารู้แล้วโอ๊ยไม่ไป ยังไงก็ไม่ไปไล่ก็ไม่ไปถ้าเขารู้แล้วนะถ้าเขาไม่รู้นี่ไปหมดจนกระทั่งในครัวนะ ไม่ว่าสถานที่อยู่ของฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้ชายนะเราจะซอกแซกแซกไปหมดเลยเหมือนกับเป็นพระขโมยความจริงไปดูเรื่องกฎเรื่องระเบียบเรื่องความสะอาดสวยงามดีไม่ดีถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยหรือไม่เนี่ยหลักใหญ่เราอยู่ตรงนั้นนะ เพราะงั้นเราจะไปไม่สนใจใครแล้วไปเจอคนพอเป็นลักษณะเซ่อซ่าซ่าแล้วก็เซ่อซ่าไปเรื่อยไปงั้น แล้วไม่เป็นเหมือนพระธรรมดาเป็นพระเหมือนพระผีบ้าก็มี ผม คนมาแบบไหนเราจะต้องทำแบบนั้นไป ไม่งั้นเขาจับเราได้หรือว่าไง ไปเรื่อยไปเรื่อยซอกแซกแซกเนี่ยที่ได้ชมพระองค์นี้นะ พระองค์นี้เป็นอ้าวชื่อท่านชื่อศรีหรือว่างั้นนะใช่ไหม เมื่อนั่นล่ะมันจำไม่ลืมนะเพราะเราชอบมารยาทของท่าน ชอบกิริยาการท่านที่ท่านปฏิบัติต่อเราแต่เราไม่ได้ภูมิใจว่าเราเป็นพระผู้ใหญ่นะคือตอนนั้นเราจะไม่ให้ทราบเลยว่าเราเป็นพระผู้ใหญ่ที่ไหนมาจากไหน คือเราออกมาจากทางโน้นทางไม่คาดไม่ฝันว่าจะออกมาว่างั้นเถอะนะตามธรรมดาท่านอยู่นี่ท่านก็ออกไปทาง ศาลาอันใหญ่ทางนี้ทางโน้นเป็นป่าเลยแล้วเรามาได้ไงท่านคงจะแปลกใจเหมือนกันนะ โผล่มาทางโน้นอยู่ในป่าโผล่มากุฏิท่านเลย ท่านมองเห็นท่านแล้วเราก็ ทำท่าเหมือนกับหลงป่าว่างั้น มันต้องเป็นแบบนั้นสิเราทำท่าหลงป่านี่ทางนี้ไปไงมาไงผมหลงป่ามาแถวนี้ ก็หลงป่าในแถวนี้นี่ความจริงไม่ได้แถวอื่นแล้วไม่ได้หลงนี่ ท่านก็บอกอยู่แล้วให้ไปทางนี้ทางนี้ก็ว่านะ ท่านมารยาทดี สมท่านเป็นพระปฏิบัติแล้วท่านเดิมท่านอยู่ไหน อยู่ที่อะไรเขาสวนกวาง เขาสวนกวางบนเขาพระวัดบนเขาหรือว่าท่านก็บอกว่าใช่ ที่นี่เรา ก็เวลาเราจะไปเราก็ถามท่านก็บอกได้ดีนะ บอกนี่การเคารพ เราไม่ทำให้เป็นผู้ใหญ่ให้ท่านเคารพนะเราจะทำเป็นแบบหลวงตาดีไม่ดีจะให้ต่ำกว่าท่าน ว่างั้นแต่ท่านก็เคารพดีมากว่านี่นะ วิทยามารยาทดีหรือท่านจะดูลักษณะอะไรมันหรือ ไอเสือถึงมันนอนหลับนี่มันก็มีลายอย่างนั้น มันก็ไม่แน่นะใช่ไหมไอเสือมันนอนอยู่มันก็มีลาย อันนี้มันเสือมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ไปจะทำแบบไหนมันลายมันติดตัวอย่างนั้นจะว่ากันมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แล้วบทเวลาจะมาก็ ท่านก็บอกว่าให้ไปตรงนี้ที่นี่ท่านว่านะ ให้ลงไปนี่ไปนี่ไปนั่นแล้วก็ลงไปถึงนู่นเลยมันเป็นทางไป คือมันทางครับแคบๆทางเฉพาะจริงๆนี่นะทางพระกรรมฐาน เราก็ไปพอเราจะไปเราก็ฝากปัญหานี่ คือเราเอาน้ำหวานน้ำตาลเอาอะไรโกโก้กาแฟไปเยอะนะ ไปที่ศาลานะไปฝากไว้นั่นแต่เราก็ไม่บอกว่างั้นนะเราบอกว่า วันนี้มีพระมาที่ศาลาหลายองค์นะถ้าท่านอยากจะไปเยี่ยมพระที่ศาลาก็ได้นะเราเพียงพูดแค่นั้นเราไม่ได้บอกว่าโกโก้กาแฟมีนะ เราไม่ได้บอก แต่ถ้าไม่เห็นมานะ พอไปแล้วเราก็ไปนอนเอกเดกอยู่ที่ศาลาผีบ้าอะไรก็ไม่รู้นู่น มันได้5 กิโลความยาวของศาลา เพราะงั้นเราถึงได้ดูหลวงปู่ตันนะที่ ไปไหนมันก็มาเจอตั้งแต่นี้มาเจอคือเราเชื่อแน่แล้วว่าไม่ใช่หลวงปู่ตันผู้ทำจะต้องเป็นผู้ใดผู้หนึ่งแล้วพวกมันคันพวกยิ่งกว่าขี้เลื่อนนั่นมันทำเราคิดว่านั่นนะมันหาเกาไปนี่แหละวะ พอเวลาไปมันเป็นยังไงไอ้ศาลาไปอยู่ที่ไหนมันก็มีแต่ศาลานี่ไปทำขวางบ้านขวางเมืองมันขวางอะไรนี่แหละวะทำไมไม่ไปไว้ในเทศบาลหนึ่งเทศบาลสองวะแม่ใครเป็นคนสร้างนี่แหละเราทำท่าขู่เลยความจริงเรารู้เราก็เข้าใจพอเข้าใจว่าท่านจะไม่ทำจะเป็นคนอื่นไปทำ แล้วเวลาถามไปถามใครเลยมาทำนี่วะท่านพระครูนั่นก็พระครูนะนั่นแย่แล้ว พอเสร็จแล้วนั่นเราก็ นอนอยู่นู่นน่ะพอไหว้แล้วนะ ก็ไม่เห็นท่านลงมานะ จนกระทั่งเรามาพระนั่นก็ไม่มา เนี่ย ที่ท่านชื่อศรีท่านว่า พรรษาจะประมาณสัก4 หรือ 5 ปี แต่ท่านเป็นพระที่อัธยาศัยดีมากนะ ท่านกำลังจะเก็บผ้าท่านเอาตากผ้าไว้เห็นดา ตอนนั้นหนาว พอพระท่านมาตากไว้ที่ท่านกำลังตอนนั้นบ่ายแล้วบ่ายสองโมง ในร่างบ่ายสองโมง แล้วจากนั้นก็เดินไปเรื่อยเรื่อยไปดูกุฏิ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 พระตามกุฏิต่างๆแล้วก็ลงไปจึงได้ ลงใจว่าวันนี้น่าอยู่จริงๆนะ ไม่ผิดกันกับวัด ถ้ำบูชา วัด ภูวัว วัดภูวัวแต่มันดีคนละแบบวัดภูวัวมันโล่ง ถ้าอยากจะไปหาที่ภาวนาก็ให้ไปตามสถานที่ต่างๆที่มันกลมกลางนี่เราก็อย่าไปเพราะนั่น กลางวันนี้มันร้อนมากมันไปไม่เหมาะ ให้พากันไปเดินกลางคืน ในกลางวันให้ไปเที่ยวตามป่าทางด้านด้าน ไป แล้ววันนี้มันไปได้ทุกเวลา ในป่านั้นมันมีไม้เขาเรียกไม้ไร่นะป่าไร่ไม้ไร่ มันปกคลุมหมดเดินมีกรมในทางใต้ก็น่าทางนี้ ที่วัดหลวงปู่ตัน เรียกว่าเราเลือกได้ตามต้องการ เพราะฉะนั้นติดอยู่หลวง พ่อตันถามเรา เราบอกว่าเราเที่ยวซอกแซกแซกไปเกือบหมดแล้วว่างั้นไปทางโน้นเนาะ เห็นภูเขาไหมโอ้เห็นถ้ำไหมวะนี่เราติดเราบอกเราไม่เห็นถ้ำอยู่ตรงไหนวะถ้ำก็มีทางไปนั่นแล้วอ๋อมีผมไม่ได้ไปเที่ยวทุกทางเลยแล้วเราเลยไม่ได้ไปเห็นถ้ำนั้นเป็นยังไงถ้ำกว้างแค่ ไปพอไปนี่แล้วมันมีทางแยกตรงนี้ไปตรงนู้นแล้วแยกตรงนี้ไปนี่แยกเรื่อยจนกระทั่งถึงสุดนู่นวัดถึงกลับมา ถ้ำอยู่ตรงนี้มันกลับมาถ้ำจะเป็นถ้ำประเภทไหนมันไม่ แต่ก็น่าจะดีอยู่ พอเราดูสถานที่แล้ว อากาศมันดี ถ้ำคงจะดี ดังนั้นแหละที่สถานที่เพราะอัตเพราะธรรม ทั้งพุทธกาลเราอยากจะพูดว่าร้อยทั้งร้อยนะ การศึกษาเราเรียน มีฝ่ายปริยัติคือศึกษาเราเรียนเช่นเรียนพระไตรปิฎกเรียนอะไร มีอยู่บ้างแต่จำนวนไม่มากนักนะ แต่การปฏิบัติภาคปฏิบัตินี่มากจริงๆในครั้งพุทธกาลเรียกว่า 95% ล้วนแต่เป็นภาคปฏิบัตินี่เราดูตามตำรับตำราที่ท่านแสดงไว้นะ จะมีการภาคปริยัตินี่มีเพียงเล็กน้อยนิดหน่อยนิดหน่อย นั้นเรียนก็เรียนเพื่อปฏิบัติไม่เรียนเพื่อ ทะเลถลาย เรียนอย่างนั้นเราภูมิใจ เป็นยังไงก็ตามนะมันซึ้งในใจเรา ถ้าไปเห็น สถานที่ป่าของพระและเห็นทางเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาและเห็นแคร่เล็กๆของพระนั่งภาวนาอยู่ตามป่าตาม อันนั้นแหละเป็นสถานที่ที่ท่านอบรมธรรมะเข้าสู่ใจซึ่งเป็นอย่างนั้นนะ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายอย่างหลวงปู่มั่นนี่เป็นคติตัวอย่างได้เยี่ยมในสมัยปัจจุบัน เราหาที่ค้านไม่ได้เลยนะหลวงปู่มั่นนี่ อะไรอะไรก็ตามหาที่ค้านทำไม่ได้ มีแบบเป็นแบบเป็นฉบับทั้งหมดเลย ท่านทำนั้นนี่ มันอยู่ในข้ออรรถข้อธรรมข้อใดหรือในข้อใดธุดงค์ข้อใดนี่มองพอมองเห็นท่านทำนี่มันจะวิ่งเข้าถึงกันปั๊บปั๊บเลยเพราะเราก็เรียนเหมือนกันนี่นะ นั่นจึงว่าหาที่ค้านไม่ได้แล้วหมอบราบเท่านั้นเองกราบจากหมอบราบ จะพูดถึงเรื่องจิตใจเรื่องด้านภาวนามีที่ไหนพระไตรปิฎกไปหาที่เราไม่ได้ประมาทพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกก็ออกจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แต่ทำไมเราถึงพูดนี้ก็มันไม่มีก็บอกไม่มีไม่เห็น แต่ส่วนผู้ปฏิบัติปฏิเสธได้หรือเดินไปนี่ไม่มีเนี่ยสมมติว่าเราเดินไปนี่นี่มีนะจดจารึกไว้ในพระไตรปิฎก เราจะปฏิเสธได้ไหมว่าเสื่อผืนนี้มันลายมันเป็นอย่างนั้นเห็นไหมล่ะ สีมันเป็นอย่างนั้นนะ อย่างนั้นแหละเราเทียบกันอย่างนั้นอาธรรมทั้งหลายที่ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้พึงเห็นนี่ปิดไม่อยู่ เพราะตามีนี่ไปเห็นที่ไหนวิสัยของตาต้องเห็นวิสัยของหูถ้าไม่ใช่คนหูหนวกตาบอดต้องเห็นต้องได้ยิน นี่จะจดจารึกไม่จดจารึกไม่สำคัญ นี่แหละผู้การปฏิบัติของผู้ปฏิบัติทั้งหลายจะยิ่งพิสดารมากยิ่งกว่าเราไปจดจารึกหรือไปฟังมาจากตำรับตำรานั้น เพราะการเห็นนี่เห็นตลอดรู้ตลอด การปฏิบัติของธรรมอะไรจะไป ลึกซึ้งยิ่งกว่าจิตนี่เรียกว่าจะว่าเป็นอจินไตยก็ได้มันเลยที่เราจะคาดคิดทั้งหลายของจิตอย่างนั้นยิ่งให้จิตมีความสัมผัสสัมพันธ์กับธรรมไปด้วยแล้วมันยิ่งกว้างยิ่งขวางยิ่งลึกยิ่งซึ้งซึ้งไปเรื่อยๆไม่เคยเห็นก็เห็นไม่เคยรู้ก็รู้ นั่นแล้วเราไปหาที่ไหนในพระไตรปิฎกเพราะเราเรียนเหมือนกันพระไตรปิฎกมันไม่เห็นเราบอกไม่เห็น แต่อันนั้นเราปฏิเสธได้ไง สิ่งที่มันรู้ปฏิเสธได้ไงว่าไม่รู้ สิ่งที่มันเห็นนอกจากพระไตรปิฎกแล้ว เราจะปฏิเสธได้ไงว่าไม่เห็นนะ มันก็อย่างนั้นแหละเนี่ยที่เป็นเรื่องซึ้งมากของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนั่นแหละเป็นผู้ที่จะค้นเอาของจริงขึ้นมาตามหลักธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสอนและทรงได้ทรงพบเห็นมาแล้วนำมาสอนโลกท่านเรียนในหลักธรรมชาติ หลักธรรมชาติมีน้อยเมื่อไหร่โอ้โหมากมายก่ายกอง อย่างที่หลวงปู่มั่นท่านว่า ธรรมที่มาในพระไตรปิฎกท่านเทียบกับน้ำในตุ่มในไหที่เราเขียนไว้ในปัญหานะ แต่ที่นอกจากพระไตรปิฎกที่ไม่มาในพระไตรปิฎกเท่ากับท้องฟ้ามหาสมุทรฟัง ท่านไม่เอาเรื่องของท่านมาเป็นสักขีพยานและแสดงมาท่านจะเอาที่ไหน ก็เรื่องของท่านท่านก็เคยพูดอยู่เสมอว่าอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็ไม่เคยคาดเคยฝันไม่เคยคิดว่าธรรมจะเกิดจะรู้ธรรมอาธรรมทั้งหลายนี่อยู่ที่ไหนก็รู้ที่ไหนก็เกิดท่านว่างั้นนะ เมื่อเวลาถึงเวลาที่เกิดแล้วเกิดตลอดท่านว่ารู้ตลอดเห็นตลอดท่านว่างั้น ก็คือว่าเปิดสิ่งที่ปิดบังหมดแล้ว สิ่งที่ปิดบังก็มีอะไรมีแต่กิเลสทั้งนั้นมันปิดบังจิตใจได้พอเปิดอันนี้ออกด้วยธรรมส่องแสงกระจายออกมาแล้ว ก็เหมือนกับเมฆที่กระจายตัวออกไปแล้วก็มองเห็นพระอาทิตย์ได้อย่างชัดเจนนี่ก็เหมือนกัน เมื่อกิเลสมันเปิดออกมาแล้วสิ่งไหนที่ไม่ควรรู้ก็ดีคือมีอยู่ตามหลักธรรมชาติของตนแต่ก่อนก็ดีแต่ว่าจิตมันไม่เห็น ทีนี้พอเปิดออกไปที่สิ่งนั้นจะมีอยู่จะไม่เห็นนี่ก็เห็นตามสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ทั้งหลายเลย แต่ก่อนไม่เห็นเพราะมีสิ่งปิดบังไว้ นี่อย่างหลวงปู่มั่นท่านพูด เรานี่ยอมรับ แต่ตัวเท่าหนูก็ตาม หาที่คาดไม่ได้เลย ที่ว่าท่านว่าอยู่ที่ไหนมันก็รู้อยู่ไหนก็เป็นจะว่าไงก็มันรู้เนี่ยท่านว่า คือจิตเนี่ยเป็นท่านบอกเป็นอจินไตยใครจะมาคิดมาคาดไม่ได้ด้วย วิสัยของจิตนี้ไม่มีอะไรเกินไม่มีอะไรจะมาประมาณได้ท่านว่างั้นท่านจึงบอกอจินไตย อจินตโยหมายว่าไม่พึงคิดไม่ควรคิดคนไม่ควรไปคาดไปคำนึงไม่ควรจะไปให้คะแนนไปตัดคะแนนในวิสัยของจิตพูดง่ายๆเราแปลว่างั้นไม่ควรอย่างยิ่ง จะไปให้คะแนนไปตัดคะแนนวิสัยของจิตวิสัยของจิตมันเลยทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วคือมันเลยการที่จะให้คะแนนไปเลยการคิดการคาดไปหมด มันที่ว่าอจินไตยไม่ควรคิดแปลออกแล้วว่างั้นนะ อจินตโยเป็นสิ่งไม่ควรคิดไม่ควรไปคำนึง นั่นแหละ จิตเป็นอย่างนั้น เวลารู้เวลาเป็น สุดเต็มวิสัยของตัวเองแล้วเป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรจะมาคาดคิดได้ไม่มีอะไรจะมาให้คะแนนตัดคะแนนได้เลยเป็นอจินไตยเป็นสิ่งที่เลยคาดเลยคิดไปทั้งหมด เนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้นเราแน่ใจที่สุดเลยว่าเป็นผู้ที่จะได้นำธรรมมรดกของธรรมที่พระเจ้าทรงรู้ทรงเห็นอันเป็นหลักธรรมชาตินี้ขึ้นมาชม ในหัวใจตัวเองแล้วประกาศให้โลกได้เห็น ว่าธรรมนี้เป็นธรรมที่พระเจ้า ทรงประกาศด้วยมีแต่ลมเท่านั้น หรือของจริงก็มีพูดง่ายๆว่างั้นเลย มีทั้งตัวจริงมีทั้งชื่อมีทั้งตัวจริงนี่ตัวจริง ชื่อว่ากระโถนนะ ไม่ใช่มีแต่ชื่อเฉยตัวจริงไม่มี ตัวจริงก็มีนะถ้าเราจะยกข้อเปรียบเทียบนะ นี่ตัวจริง ชื่อมันชื่อว่ากระโถนมีทั้งชื่อมีทั้งตัวจริงเรื่องธรรมก็เหมือนกันมีทั้งชื่อมีทั้งตัวจริง พระพุทธเจ้าทรงค้นไปทรงไปเจอเพราะสิ่งนี้มีอย่างนี้แล้ว ไม่ว่าทั้งฝ่ายเป็นฝ่ายดีฝ่ายชั่ว มีอยู่อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ใครจะไปตกแต่งเขาได้นะนรกใครไปตกแต่งได้ที่ไหน สวรรค์ใครไปตกแต่งได้ที่ไหนนรกหลุมไหนก็ตามเป็นหลักธรรมชาติที่มีอยู่ โดยธรรมชาติของเขาเองแต่มันไม่เห็น เมื่อไม่ใช่วิสัยจิตของเราเราไม่สามารถนี่ไม่เห็นทีนี้จิตของท่านผู้สามารถอย่างจิตพระพุทธเจ้าและจิตพระอรหันต์ท่านอย่างนี้ปฏิเสธท่านได้ไงนี่ไปปิดท่านกั้นท่านได้ไงจะไม่ให้เห็นล่ะ มันก็พุ่งก็ถึงกัน เมื่อเอาสิ่งที่รู้ที่เห็น มาสอนกันนี่เนี่ยมาทำไมจะไม่สอนได้อย่างอาถรรพ์ ชี้ขึ้นมาอยู่มานี่เนี่ยกระโถนเห็นไหมเห็นไหมนี่ ถ้าคนตาดีแล้วก็ยอมรับกันใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมที่ถืออยู่นี่น่ะว่า แต่คนไปตาบอดจะไปท้าทายมันนะไม่ได้นะ คนตาบอดมันจะไม่ยอมฟังนะแต่คนตาดีเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ นั่นแหละเรื่องของนรกสวรรค์ก็เหมือนกัน เป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกๆพระองค์ทรงไปเจอเอาอย่างนี้และเจอแบบเดียวกันด้วยเพราะธรรมชาตินั้นมีอยู่อย่างเดียวกัน ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเอง